สวัสดีครับผม Nut Chordtabs นะครับสำหรับในคลิปนี้นะครับก็จะมาสอนท่อน solo เพลงซมซานนะครับในเวอร์ชันกีต้าร์โปร่งที่พี่เสกเล่นในรายการ I Can See Your Voice นะครับก็เวอร์ชันนี้ก็จะมีการเปลี่ยนเมโลดี้ไปพอสมควรนะครับแล้วก็มีการเพิ่มเทคนิคต่างๆเข้ามาบ้างนะครับก็เป็นเวอร์ชันที่ผมว่าก็ฟังแล้วไพเราะไปอีกแบบหนึ่งนะครับก็เลยจะเอามาสอนกันนะครับโอเคงั้นเดี๋ยวเราไปดูกันเลยแล้วกันครับครับอย่างที่ผมบอกไปตอนต้นนะครับว่าเวอร์ชันนี้นะครับจะเป็น solo เพลงซมซานในเวอร์ชันที่พี่เสกเล่นในรายการ I Can See Your Voice นะครับแล้วก็ เห็นมีเล่นในคอนเสิร์ตต่างๆบ้างประปรายนะครับทีนี้ก็ในรายการ I Can See Your Voice เนี่ยพี่เสกเนี่ยจะเล่นเป็นคีย์ G นะฮะ จะไม่ได้เล่น A flat เหมือน original นะครับเหมือนเวอร์ชันดั้งเดิมนะครับแต่ว่าเดี๋ยวผมจะสอนในเวอร์ชันที่เป็น A flat ละกันนะครับแต่ถ้าใครอยากจะ เล่นกับใน เสียงให้เหมือนในคอนเสิร์ตเนี่ยก็ให้ใช้วิธีการถอยนะฮะถอยไป1ช่องนะครับผมสอนเล่นช่องไหนก็ถอยไป1ช่องละกันนะครับก็ เดี๋ยวผมจะสอนเป็นคีย์ A flat นะครับเริ่มจาก เมโลดี้เนี่ยก็จะคล้ายๆเดิมแต่ว่าจะมีลูกเล่นเพิ่มเข้ามาแล้วก็จะมีเปลี่ยนลูก solo ท่อนท้ายๆนะครับเริ่มต้นเดี๋ยวผมเล่นให้ดูก่อนนะครับช้าๆ เท่านี้ก่อนนะครับก็เริ่มจากการเล่นโน้ต A flat เหมือนเวอร์ชัน ดั้งเดิมนะครับถ้าใครเคยเล่นเวอร์ชันดั้งเดิมมาก็จะจำเมโลดี้ได้นะครับก็จะเป็น นะฮะสาย6แต่ว่าผมจะมีการเล่นเป็นแบบ chap เข้าไป ให้มันแบบดูเหมือนมีอะไรมากยิ่งขึ้นนะครับ ก็จะเป็นลักษณะนี้นะฮะ chap ก็คือเราดีด นะฮะดีดแล้วให้เสียงมันบอดนะครับโดยการดีดไปแล้วเนี่ยให้ใช้มือขวาตรงช่วงนี้นะครับอุ้งมือขวาเนี่ยในการ เนี่ยเห็นไหมฮะ ดีดแล้วก็มีการวางลงไปพร้อมกับดีดนะครับก็จะเป็นเสียงแชปอย่างเงี้ย นะฮะมันจะได้มีสีสันมากยิ่งขึ้นนะครับ ผมจะดีดตือดือ นะครับจะเป็น ผมจะเล่นแค่นี้นะครับ ต่อไปจะเป็นการสไลด์สาย6นะครับนิ้วใช้นิ้วนาง ลงมาสาย5ตรงนี้ก็จะเปลี่ยนเมโลดี้นะครับเหมือนเพิ่มเข้าไปนะฮะมากกว่าเวอร์ชั่นต้นฉบับนะครับก็จะเป็นลงมานะครับแล้วก็สาย4จะเป็น fret ที่6กับ5นะครับ แล้วก็จะมีการ ย้ำโน้ตนะฮะโน้ตนี้นะครับ แล้วสไลด์ไปที่ fret ที่3สไลด์มา fret ที่4ตรงนี้ก็จะมีการสไลด์นะครับสไลด์4ไป6แล้วกลับมา4นะครับก็จะมีการเล่น tap อยู่เรื่อยๆนะฮะผมที่ผมใส่เพิ่มเข้าไปนะครับดูใหม่นะฮะ อย่าลืมเขย่าสายนะครับเป็นสำเนียง ตรงนี้ผมก็จะมีการแชป แล้วก็ ย้ำโน้ตนะครับ3ครั้ง แล้วก็ไปเฟสที่3นะฮะสไลด์ นะครับสไลด์ไป4แชป สไลด์ไป6แล้วสไลด์กลับมา4นะครับ สาย5นะครับท่อนต่อไปนะครับท่อนต่อไปเดี๋ยวผมจะเล่นให้ดูก่อนนะครับ นะครับก็จะเป็นลักษณะนี้ครับ ดีดสาย5นะครับเฟสที่4นะครับแล้วก็สไลด์จาก6ไป8เราไปที่สาย4นะฮะแล้วก็ไปที่สาย3เฟสที่5ตรงนี้ผมจะดีดกว่าเป็นแบบเป็นเหมือนสำเนียงเล็กๆนิดหนึ่ง คือไปที่สาย4นะครับ8กับ6นะครับจะเป็นการดีดและ pull off แล้วก็ สาย4นะครับ5ดีด5สไลด์ไป6แล้วขึ้นไปที่สาย5นะครับ แล้วก็ขึ้นไปที่สาย6นะครับเฟสเดียวกันเลยนะครับเฟสที่6ตรงนี้ใช้การ hammer on pull off hammer on คือการตบ เห็นไหมฮะ hammer on แล้ว pull off pull off คือการเกี่ยวสายออกให้มันมีเสียง ถ้าใครตบแล้วเกี่ยวสายไม่มีเสียงแบบนี้ แสดงว่ากำลังนิ้วเรายังน้อยอยู่นะครับก็ฝึกพวกโครมาติก ฝึกการตบเกี่ยวสายให้มันมีเสียงอย่างเช่นแบบ นะตบเกี่ยวสายให้มันมีเสียงแบบนี้นะครับฝึกแบบนี้ก็ได้นะครับ นะฮะเมื่อกี้ hammer on pull off สไลด์นะครับ hammer on แล้วก็ดีดตบตัวสไลด์ แบบนี้นะฮะ โอเคเดี๋ยวดูช้าๆใหม่นะครับตรงนี้ ดีดกวาด ท่อนต่อไปนะครับจะเป็น เริ่มจะเปลี่ยนเยอะแล้วนะครับในท่อนท้ายเขาจะเปลี่ยนหมดเลยนะครับเมื่อกี้ ท่อนต่อไปนะครับ ถ้าสังเกตดูดีเนี่ยเขาจะเปลี่ยนตรงดันสายนะครับแต่ว่าไอตอนที่เราเล่นลงมาเนี่ยมันก็ยังเหมือนเดิมอยู่นะครับเหมือนเวอร์ชันต้นฉบับนะครับ ลงมา สไลด์ นะครับสาย3 8กับ10นะครับสาย2นะครับจะเป็น9กับ11แล้วก็ดันสายเฟส11นะครับ พอเราดันสายปุ๊บเนี่ยจะมีเสียงสาย1นะครับสาย1เฟสที่11ซึ่งเราจะใช้นิ้วก้อยตอนดันสายใช้นิ้วนางนะครับ ดันสายในกีตาร์โปร่งอาจจะยากนิดนึงถ้าใครใช้สายเบอร์11ขึ้นไปอาจจะดันยากหน่อยนะครับอันนี้เราดัน1เสียง อันนี้ผมใช้สายเบอร์10เห็นไหมฮะ พอดันสายปุ๊บเนี่ยมีนิ้วก้อยสาย1เข้ามานะครับพอเรา เล่นนิ้วก้อยสาย1ปุ๊บ แล้วค่อยไอ้ตัวนี้ยังค้างอยู่ที่ด้านสายนะครับดีดแล้วก็ pre bending ลงมานะครับ แล้วก็เปลี่ยนตรง เห็นไหมครับว่ามันจะเป็นการดีด ดันสายปุ๊บ แล้วเราจะดีดตัวเนี้ยแล้วก็ปล่อยสายลงมา แต่สำคัญคือดันสายให้ถึงนะครับ1เสียงเนี่ยสมมติเราดันเฟส11เนี่ยเสียงต้องถ้าเราดัน1เสียงเสียงต้องเป็นเฟส13ลองมาเช็คดูก็ได้ นะฮะ เนี่ย11ดูใหม่นะครับเมื่อกี้ ต่อด้วย จุดยากก็คือท่อนสุดท้ายนี่แหละมันจะเป็นการเล่น3พยางค์นะครับซึ่งถ้าใครยังไม่แม่นจังหวะ3พยางค์นี่อาจจะยากหน่อย3พยางค์คือ1แท็กเนี่ยเวลาเล่นกับเมทรอนอมเราเล่น3ตัวนะฮะแล้วตรงเนี้ยจังหวะต้องแม่นนิดนึงนะครับ3พยางค์มันต้องแบบเป๊ะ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 เลยนะครับเดี๋ยวผมเล่นให้ดูก่อนนะครับ นะครับ3พยางค์ก็คือเดี๋ยวผมจะเล่นตัวอย่าง3พยางค์ให้ดูก่อนนะครับ ก็คือเล่น1จังหวะ3ตัว นะครับ ทีนี้เมโลดี้มันจะเป็นอย่างนี้นะครับ เป็นการไล่สเกลขึ้นไปนะฮะบวกกับการเล่น sequence นะฮะ นี่ชุดแรกนะครับเอาแค่ชุดแรกก่อนนะครับ11 9 8สาย2เฟสเดียวกัน นะครับสาย3จะเป็น10กับ8นะครับสาย4ก็จะเป็น10กับ8มีการย้ำนิดนึง ต่อไปจะเป็นการ sequence นะครับ นะครับแล้วก็จบที่สไลด์ไปที่โน้ต A flat นะครับซึ่ง ถ้าดูไม่ทันเนี่ยกดดูย้อนใหม่นะครับมันจะเป็นการเล่นเทคนิคการเล่น sequence คือการเล่นโน้ตวนซ้ำๆนะครับดูใหม่ช้าๆนะครับ ตรงนี้มันจะย้ำนะครับหลายรอบหน่อย เห็นไหมฮะ นะครับย้ำหลายรอบนิดนึงนะครับตรงสาย4เฟสที่6กับ8ประมาณนี้ลองฝึกกันดูนะครับจริงๆก็ มีลูกเล่นต่างๆนะครับมีสำเนียงอะไรต่างๆที่ให้ใช้ฝึกกันได้พอสมควรเลยนะครับแล้วก็ถ้าดูไม่ทันกดย้อนดูใหม่นะครับแล้วก็เริ่มเล่นจากช้าๆให้มันชัดๆก่อนนะครับเก็บรายละเอียดสำเนียงลูกเล่นต่างๆนะครับจะได้พัฒนาขึ้นไปได้อีกนะครับโอเคสำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงแค่นี้นะครับเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ